ก็บางทีมันมันมันมีกรณีตัวอย่างนะพระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ย ปลงพระชนพระราชบิดาคือพระเจ้าพิมพิสารเลยนะ เรียกว่าทรมานจนพ่อนี่ตายเลย พอตัวเองพ่อมีลูกปั๊บโอ้ยนึกถึงคุณของพ่อเลยนะตอนนั้นขังพ่อไว้ทรมานพ่ออยู่พ่อใกล้จะตายแล้ววิ่งไปเลยจะไปปล่อยพ่ออ่าจะไปขออโหสิกรรมกับพ่อปรากฏว่าพอดีพ่อก็ตายในวันนั้น โอ้ยเศร้าโศกเสียใจมาก อ่ากินไม่ได้นอนแทบไม่หลับเลย สุดท้ายต้องไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เขาก็ไปหาศาสดาคนอื่นด้วยนะแต่แก้จิตไม่ได้ ก็เลยไปหาพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็เขาก็ไปลำพึงลำพันว่านี่เขาได้ทำกรรมหนักแล้วได้ปลงพระชนพระราชบิดาภาพชีวิตของพระราชบิดาเนี่ย ทุกข์ทรมานเหลือเกินเนี่ย พระองค์ขอขอพระองค์ช่วย อบรมสั่งสอนด้วยเถิดนะพระพุทธเจ้าก็บอกว่าดูก่อนมหาบพิตร คนที่เห็นโทษในสิ่งที่เป็นโทษ นี่คือเห็นโทษละว่ากรรมที่ไม่ดีเราทำแล้วนี่โอ้โหมันเจ็บปวดมันทุกข์ทรมานมันบีบคั้นจิตใจแสนสาหัสขนาดไหนเนี่ยแต่ว่าเราได้เห็นโทษของมัน เห็นทุกข์เห็นโทษ ให้ละกรรมนั้นเสีย ก็บอกกับตัวเองว่าเราจะไม่ทำอีกหยุดไม่ทำตั้งใจเอาไว้ว่าจะไม่ทำอีก กรรมไหนดีกรรมไหนเป็นธรรมชอบธรรมให้ทำกรรมนั้นแทนคราวนี้มาทำกรรมดีแทน เพราะนั้นพระเจ้าชาติตูนี่โอ้ยทำความดีมากเผยแผ่พระศาสนา ช่วยพระพุทธเจ้า เรียกว่ารับใช้พระศาสนา จนทำให้ศาสนานี่เจริญรุ่งเรืองมากในยุคสมัยนั้นนะคือมาทำกรรมดีทดแทนนะเพราะฉะนั้นกรรมที่ได้ปลงพระชนพระราชบิดา แทนที่พระเจ้าชาติศัตรูเมื่อตายแล้วจะตกอเวจีมหานรกหลุมที่ลึกที่สุดหนักที่สุดก็กลายเป็นว่ายังต้องได้รับกรรมตรงนั้นแต่ว่า เป็นอเวจีมหานรกที่เบาที่สุด แล้วพระพุทธเจ้าก็พยากรณ์เอาไว้ว่าต่อไปก็จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าคือฝ่ายกุศลก็มีอยู่ทำบุญสุนทานทำงานคนดีประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างนี้ แต่ว่ากรรมอันนั้นมันเป็นกรรมที่หนักก็ยอมรับไปก่อนยอมรับไปก่อน จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นกรรมที่ดีมันก็ให้ผล ก็จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเพราะนั้นทุกคนถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดบกพร่องก็ทำเหมือนกันตั้งใจเลยว่าเราจะไม่ทำอีกเนี่ย กรรมไหนดีก็ให้ทำกรรมนั้นแทนเนี่ย เคยมีเรื่องเล่า สมัยสมัยยังเป็นฆราวาสอยู่เคยอ่านเจอเรื่องเรื่องหนึ่งนะ ก็มีหมู่บ้านอยู่แห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนี้เขามีกฎเขามีกฎเหล็กอันหนึ่ง ถ้าผู้หญิงมีชู้ ถ้าผู้หญิงมีชู้เนี่ยเขาจะต้องเอาผู้หญิงมา เอามามัดติดกับ เสาเอาไว้ แล้วก็มีชาวบ้านมาล้อมวงกัน จากนั้นทุกคนต้องเอาหิน เอาของแข็งขว้างปาผู้หญิงนั้นจนตาย เนี่ยกฎเหล็กของเขามีอย่างนี้ ก็พอดีมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเขาก็ เอาผู้หญิงเนี่ยมาแล้วก็มัด มัดเอาไว้แล้วก็เตรียมประกาศโทษว่าผู้หญิงคนนี้มีชู้ยังไงยังไง มีหลักฐานมีพยานเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าวันนั้นพอดีมีนักบวชผ่านไปพอดี ผ่านไปนักบวชก็เข้าไปดูถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็เล่าให้ฟังเตรียมจะขว้างหินอยู่แล้ว นักบวชคนนั้นก็เลยประกาศขึ้นมาว่า ใครที่อยู่ตรงนี้ไม่เคยทำอะไรผิดเลย ขอให้หยิบก้อนหิน ขว้างผู้หญิงคนนี้เป็นคนแรก เงียบกริบเลย ไม่มีใคร ไม่มีใครหยิบก้อนหินเพราะทุกคนเคยทำความผิดเอาไว้แล้ว สุดท้าย ก็ให้ผู้หญิงเนี่ย รับสารภาพแล้วก็ลงโทษอะไรอันอื่นไปที่มันไม่ถึงกับชีวิตไม่ถึงกับทุกข์ทรมาน เนี่ยให้โอกาสไปเนี่ยมันก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องกรรมอะไรอย่างเนี้ยเราจะไปเก็บเอามาเป็นประเด็นไม่ได้ เพราะเราเคยทำเอาไว้แล้วจะมาคิดให้ตัวเองเป็นทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันก็ซ้ำเติมตัวเองนะ ก็ต้องคิดให้มันออกในเชิงที่จะแก้ไขตัวเองก็ดีกว่า เนี่ยยอมรับเลยว่าอ้าวกรรมในอดีตเยอะแยะมากมายที่เราเคยทำมาปัจจุบันก็เคยแล้วจะให้ทำยังไงล่ะ ก็คือตั้งใจทำกรรมดีแล้วก็สูงขึ้นมาอีกนะก็คือปฏิบัติจิตจนกระทั่งมันไม่ยึดกรรม คำสอนสูงสุดของพระพุทธเจ้าคือออกจากกรรมเลยนะไม่ยึดกรรมเลยนะ พ้นกรรมเหนือกรรมก็คืออะไรเกิดขึ้น จิตมันเข้าไปรู้เข้าไปเห็นเวลามันคิดขึ้นมาเวลามันเป็นทุกข์มันจะคิดเรื่องที่เป็นทุกข์แล้วมันก็มีเวทนาซ้อนขึ้นมาเนี่ยมันก็เห็นความคิด รู้ว่าความคิดเกิดระดับรู้ว่าความทุกข์เกิดระดับ มันก็ดูเฉยๆได้ดูเฉยๆได้เรียกว่าจิตมีอุเบกขาจิต จิตไม่เข้าไปยึดทุกข์ไม่ยึดสุขเนี่ยมันก็เฉยๆเป็นกลางๆนี่เขาเรียกว่าจิตเป็นกลางจิตไม่ทุกข์ไปกับความทุกข์ไม่หลงไปกับความสุขเป็นกลางๆก็รู้เท่าทันว่าจิตเป็นกลางๆเป็นกลางๆมันก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็รู้ทันความเป็นปัจจุบันอันนี้เนี่ยพอรู้ทันรู้ทันเป็นความหลงยึดติดข้องทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งอุเบกขาอันนี้มันก็จะไม่มีมันก็ก็เลยหมดความยึดถือหมดความยึดถือหมดความหลงผิด มันก็ไม่ยึดอะไรนี่เรียกว่าออกจากกรรมอยู่เหนือกรรมพ้นกรรมพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้หมด เพราะว่ามันรู้เท่าทันความคิดนึกปรุงแต่งนั่นแหละแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะมาปรุงแต่งจิตได้อีกเพราะมันมันรู้ทันหมดอะ มันก็แค่มีเกิดแล้วก็ดับไปแค่นั้นเองไม่มีตัวไม่มีตนอะไร แต่มันก็เลยเป็นอิสระจากโลกจากอารมณ์ทั้งหลายได้นี่เส้นทางของพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถทำให้จิตที่มีความทุกข์เล็กๆน้อยๆก็ตามสบายใจขึ้นมาได้เหมือนวันนี้ที่มาทอดกฐินทำบุญสุนทาน ทุกคนก็สบายอกสบายใจว่าเออชีวิตของเราเนี่ยก็ได้มาร่วมบุญกันเป็นบุญในทางพระพุทธศาสนา เป็นเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงมีพุทธานุญาตอนุญาตให้ทำได้หลังจากออกพรรษาแล้วเราก็ร่วมบุญกันทำกันใครมีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมากแล้วแต่กำลังอันนี้เราก็ไม่ได้ไปให้ความสำคัญตรงนั้นสำคัญตรงที่ว่าเราทำด้วยความเคารพเราทำด้วยความศรัทธาเลื่อมใสทำด้วยความเต็มอกเต็มใจนี่บุญของเราก็มาเต็มอยู่ที่จิตที่ใจของเราให้มากเราก็ด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาเลื่อมใส เรามีน้อยเราก็เต็มที่ของเราแล้วก็เต็มจิตเต็มใจด้วยความศรัทธา ด้วยความเคารพด้วยความเลื่อมใสของเรา นี่แหละบุญเนี่ยมันจึงทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันสุขสบายมันมีกำลังมันมีความอิ่มเอิบมันมีความเบิกบานมีความรื่นเริง